แอบหนีมาเที่ยวนะครับผม โอ้ ก้อนเมฆ
ไฟฝังเลย
LED เส้น
เนี่ยไฟฝังเลย
เออเส้นเล็กๆเองนะ มันเป็นนำแสง แบตเตอรี่อ่อน
เห็นเขามองหน้าเรา
ราคาท่านละ79 บาทด้วย
อะไรนะ
ท่านละ79 บาท